เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับคลิปนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆถูกๆท่านผู้ชมมาเลือกใช้งานกันครับ 29,000 บาทเท่านั้นเองคันนี้ Honda City ครับขี่ใช้งานกันแดดกันฝนเดินทางไกลได้สบาย ปี 44 ครับ 2544 ครับเครื่องสดๆเลยไม่เคยแก๊สเครื่องดีไม่หลวมไม่มีปัญหาความร้อนพร้อมใช้งานภาษี 67 นู่นนะครับปีหน้า ใช้กันยาวๆเล่มเอกสารชุดโอนก็มีให้ครบ 29,000 บาทครับไปขี่กันแดดกันฝนสบายราคามอไซค์ ถ้าชอบยังไงก็ฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ด้วยครับมีมาให้เลือกซื้อกันประจำได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับฝากกดติดตามกดถูกใจให้ด้วย รีวิวดูกันเรื่อยๆก่อนนะครับพิกัดดูรถอยู่ปากช่องนครราชสีมา สนใจก็ไปดูทดลองขับประกอบการตัดสินใจกันก่อนเพื่อประโยชน์ของตัวท่านเอง ติดต่อนัดหมายกับเจ้าของโดยตรงได้เลยเบอร์โทรใต้คลิปเรียบร้อยถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่คำเพิ่มเติมใต้คลิปก็ได้ ห้องเครื่องเดิมๆครับบอดี้ดีไม่มีชนหนัก ภายในสวยเลยทีเดียวเกียร์ธรรมดาหน้าต่างมือหมุนนะครับคันนี้ หุ้มหนังไว้ครับ สวยๆ ราคานี้ครับกันแดดกันฝนจ่ายตลาด ส่งลูกส่งหลานไปโรงเรียนครับไม่ต้องเปียกฝน ท่านใดสนใจก็สายตรงเข้าไปได้สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้ายังไงก็ฝากกดถูกใจให้ด้วยครับสวัสดีครับ